บราฮัมมีบุตรอยู่ 7 คนบุตร7คนมีบิดาชื่ออับราฮัมทำไมมันเหมือนเต้น
ทำหยุด 7 คน
<laughs> เต้นลำแขกทำไมมันเหมือนแบบลำตายอนยอนเธอตั้งใจหน่อยได้ไหมที่หลังทำให้มันพร้อมหน่อย้
โอ
วิหอบเลยเหรอหอบเลยเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนอยู่เล่นก่อนอยู่เล่นก่อน
อ้าววันนี้สวัสดีคุณผู้ชมด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับรายการกัดมันบันเทิงอยู่กับ
กัดมันบันเทิ งเงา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 
เฟดอเช่ครับพิธีกรสายแฟร์สาย entertain ตัวจริงณวันนี้เลย
และคากิโนะสายแอปเบลสายน่ารักค่ะ
วันนี้เรามีเล่าข่าวดีๆน่ารักน่ารักนะ เพราะว่าช่วงนี้มีคนโสดเยอะมากเลย เริ่มที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะ
ค่ะ
ขอต้อนรับนี่เลยคลิกมาปึ้งนี่มานี่คุณเป้ยปานวาด
ปึ้ง กดเป้ยปันวาด
จะบอกว่าตอนนี้โสดและสวยสะพรั่งมากๆเลยนะ
แซ่บเนาะ
เปิดใจหรือเปล่าตอนนี้ไม่รู้แต่ที่สำคัญลูกสองแล้วหุ่นได้ขนาดนี้ โอ้โห
โอ้ยตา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 ย
กลับมาทำไมสภาพเหมือนเดิมแบบเหมือนตอนที่แบบตอนนู้นเลยเนาะ
เธอสวยกว่าเดิมด้วยจ้า
สวยกว่าเดิมด้วยซ้ำโอ้โหหุ่นแซ่บมากนี่แอบไปติดตามใน IG นะอ่ะก็
เออ
ไปชื่นชมกันได้นะกับ IG คุณปานวาดนั่นเอ้งนะจ๊ะ
โอ